ความคิดของคนเรานั้น เป็นธรรมชาติที่ควบคุมได้ยาก ในช่วงแรกๆที่เราคิด เราก็เป็นนายของมัน แต่พอคิดไปนานๆ มันจะกลับกลายมาเป็นนายเรา ที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะเราคุ้นที่จะคิดจนลืมตัว จนตกเป็นทาสของความคิด ดังนั้น เราจึงควรติดเบรกความคิด ชะลอชีวิตให้ช้าลงเสียบ้าง ก่อนที่จะสายเกินไป ด้วยการฝึกหยุดความคิด ทำจิตของเราให้สงบ ด้วยการนั่งสมาธิ ไม่ช้า ความคิดที่วิ่งพล่านอยู่ในใจ มันก็จะค่อยๆหยุดเอง สติและสมาธิจะกลับมาตั้งมั่น ความร้อนรนในใจจะค่อยๆจางหายไป ความสุขสงบแห่งจิตใจก็จะบังเกิดขึ้นกับเรามากขึ้นอย่างแน่นอน